มีคำถามนะครับว่าไข่เป็ดกับไข่ไก่แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ไข่เป็ดนะครับมีความคาวนะครับมากกว่าไข่ไก่นะครับ รสชาติก็จะออกไปทางครีมครีมนิดนึงนะครับ ซึ่งแตกต่างจากไข่ไก่นะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับไข่เป็ดเนี่ยมีโปรตีนอยู่ประมาณ เก้า กรัมนะครับ ส่วนไข่ไก่มีอยู่แค่ประมาณ หก กรัมนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับไข่เป็ดนะครับมีการตรวจพบนะครับว่ามีโอเมก้าสามนะครับสูงกว่าไข่ไก่นะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับไข่เป็ดนะครับมีวิตามินดีสูงกว่าไข่ไก่นะครับ เนื่องจากเป็ดเนี่ยครับเลี้ยงแบบปล่อยทุ่งนะครับ จะจิกกินอาหารนะครับ หรือผักหรือหญ้าตามธรรมชาตินะครับทำให้มีวิตามินดีสูงนะครับ ส่วนข้อที่ห้านะครับไข่เป็ดมีแร่ธาตุนะครับ และวิตามินโดยรวมสูงกว่าไข่ไก่นะครับ ส่วนข้อที่หกนะครับไข่เป็ดนะครับมีเปลือกที่เหนียวกว่าไข่ไก่นะครับ ไข่เป็ดเนี่ยเราสามารถใส่ถังนะครับ แล้วก็เทออกมาได้เลยนะครับ โดยที่เปลือกไข่ไม่แตกนะครับ ส่วนไข่ไก่ทำไม่ได้นะครับ ถ้าเทออกมาก็จะมีบุบมีร้าวแล้วก็มีแตกนะครับ และนี่ก็คือ ห้า ข้อความแตกต่างของไข่เป็ดและไข่ไก่นะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกหามารับประทานกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ